กลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้นะครับคุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเล่าลือครับอีกสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของโรคไข้ปวดข้อยุงลายนะครับจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวพูดคุยกับนายแพทย์อภิญญานิรมิตสันติพงศ์นะครับรองผู้อำนวยการกองโรคติดต่อนำโดยแมลงกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขในช่วงเล่าลือนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระปุกออมสินจากธนาคารออมสินจำนวนสองรางวัลนะครับเป็นกระปุกออมสินรุ่นเด็กดีและก็รุ่นอาชีพในฝัน คุณผู้ฟังก็เพียงแค่ส่งคำตอบนะครับมาในรูปแบบของ เอส เอ็ม เอส ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้นะครับทาง เอส เอ็ม เอส นั้นพิมพ์คำตอบและส่งกลับมาที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้สองท่านสองรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับ ทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการรวมถึงผู้ที่ส่งข้อความผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีช่องทางละหนึ่งท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีนะครับนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถที่จะร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมานะครับข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อธุรกิจรายย่อยเพื่อนำไปใช้ในการเสริมสภาพคล่องให้ธุรกิจเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งนะครับโดยจะมีวงเงินสินเชื่อหนึ่งล้านบาทมีระยะเวลาการชำระคืนนานสิบปีและมีช่วงเวลาปลอดการชำระเงินต้นเป็นเวลานานหกเดือนด้วยนะครับ ทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อธุรกิจรายย่อยเพื่อนำไปใช้ในการเสริมสภาพคล่องให้กับธุรกิจสามารถเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งนะครับโดยมีวงเงินสินเชื่อหนึ่งล้านบาทและมีระยะเวลาการชำระคืนนานสิบปีมีช่วงระยะเวลาของการปลอดชำระเงินต้นเป็นเวลานานหกเดือนด้วยนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับ ถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อธุรกิจรายย่อยของธนาคารออมสินเนี่ยนะครับซึ่งมีวงเงิน สินเชื่อหนึ่งล้านบาทแล้วก็มีช่วงระยะเวลาการปลอดชำระเงินต้นนานหกเดือนนะครับคำถามคือมีระยะเวลาในการชำระคืนนานเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันเช่นเคยนะครับธนาคารออมสินก็เชิญชวนออมเงิน กับ เงินฝากระยะสั้นเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษแปดเดือนนะครับจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดสามสอง ต่อปีหรือว่าเทียบเท่ากับเงินฝากประจำร้อยละ หนึ่งจุดห้าห้า ต่อปีนะครับ ผู้ฝากครับเป็นบุคคลธรรมดาเมื่อได้รับดอกเบี้ยแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดการเปิดบัญชีต้องเปิดขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทนะครับสามารถผ่านฝากผ่านธนาคารออมสินทุกสาขาได้เลยนะครับหมดเขตวันที่สามสิบมิถุนายนนี้หรือจนกว่าธนาคารจะมีเงื่อนไขเปลี่ยนแปลง ส่วน ถ้ายังสงสัยหรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ติดต่อได้นะครับที่ จี เอส บี Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า หรือจะเป็นทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เงินฝากมั่นคงฝากเงินมั่นใจที่ธนาคารออมสินรัฐบาลเป็นประกันนะครับ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพ กระทรวงคมนาคมขอแจ้งให้ผู้ใช้บริการบัตร Easy Pass ที่ยังไม่ได้นำบัตร Easy Pass ไปใช้ผ่านทางพิเศษหรือว่าหยุดการใช้งานต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลาเกินกว่า หนึ่ง ปี แล้วยังไม่ได้มีการติดต่อเพื่อแจ้งยกเลิกการใช้งานบัตร Easy Pass เนี่ยนะครับการทางพิเศษจำเป็นจะต้องเรียกเก็บค่าธรรมเนียมในการรักษาบัญชีเงินสำรองค่าผ่านทางพิเศษในบัตร Easy Pass นะครับสำหรับผู้ที่ใช้บริการเก็บค่าผ่านทางพิเศษอัตโนมัติที่ไม่ได้ใช้งานเกิน หนึ่ง ปีในอัตราเดือนละ ยี่สิบห้า บาท หรือไม่เกินมูลค่าคงเหลือในบัญชีเงินสำรองผ่าน หรือไม่เกินมูลค่าคงเหลือในบัญชีเงินสำรองค่าผ่านทางพิเศษในบัตร Easy Pass และถ้าหากว่าถูกหักค่าธรรมเนียมเป็นศูนย์บาท การทางพิเศษจะดำเนินการยกเลิกการใช้งานแล้วก็ปิดบัญชีเงินสำรองค่าผ่านทางบัตร Easy Pass โดยอัตโนมัตินะครับโดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมนี้เป็นต้นไปซึ่งการทางพิเศษขอแนะนำนะครับให้ผู้ที่ใช้บัตร Easy Pass ขึ้นใช้ ทางพิเศษหรือว่าเติมเงินสำรองค่าผ่านทางเพียงปีละหนึ่งครั้งเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสียค่าดูแลบัญชีนะครับแล้วก็ขอเชิญชวนผู้ใช้ ทางพิเศษอัปเดต Easy Pass เดิมให้เป็น Easy Pass Plus นะครับเพื่อให้สามารถใช้ได้ทั้งระบบ M-Flow ในอนาคต หากมีข้อสงสัยนะครับสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์บริการข้อมูลผู้ใช้ทางพิเศษ Access Call Center หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งห้าสี่สาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ธนาคารออมสินครับ ขอมอบความพิเศษกับสลากออมสินพิเศษสองปีนะครับซึ่งมีทั้งแบบที่เป็นใบสลากแบบเดิมแล้วก็เป็นสลากดิจิตอลนะครับโดยมีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลรวมมูลค่าทั้งสิ้นหกสิบล้านบาทด้วยกันแบ่งเป็น รางวัลพิเศษจำนวนสิบรางวัลรางวัลละสามล้านบาทมูลค่ารวมสามสิบล้านบาทนะครับแล้วก็ผู้ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งอาจจะได้ เงินรางวัลอีกสามสิบล้านบาทด้วยกันเพราะฉะนั้นก็รวมแล้วเป็นหกสิบล้านบาทนะครับสนใจก็สามารถออมผ่านทางธนาคารออมสินทุกสาขาหรือว่าจะผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo ก็ได้นะครับถ้าหากว่าจะถอนเงินก่อนที่จะหมด ก่อนที่จะครบอายุของสลากเป็นเวลานานไม่ต่ำกว่าหกเดือนเนี่ยจะต้องมีการหักส่วนลดตามอัตราที่ธนาคารกำหนดเอาไว้นะครับหมดเขตรับฝากวันที่สามสิบมิถุนายนนี้หรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดเอาไว้นะครับ วันนี้ครับวันที่สิบเก้ามิถุนายนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมศูนย์ซ่อมบำรุงสีเอี่ยมและเข้าร่วมทดสอบการเดินรถเสมือนจริงของ รถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลืองโดย ใช้บริการในช่วงสถานีศรีอุดมถึงสถานีลาดพร้าวนะครับซึ่งตลอดการเดินทางด้วยรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลืองนั้นเป็นไปอย่างราบรื่นและก็มีประชาชนมาร่วมทดลองใช้ บริการทุกสถานีนะครับ และในวันเดียวกันนี้ครับตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นมานะครับขบวนรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลืองจะจอดรับส่งประชาชนเพิ่มเติมที่สถานีลาดพร้าว ซึ่ง ครบทั้ง ยี่สิบสาม สถานีตลอดสายแล้วนะครับนายภัคพงศ์สิริกันทรามาสผู้ว่าการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.เปิดเผยว่าสถานีลาดพร้าวเป็นสถานีสุดท้ายของโครงการนะครับที่พร้อมจะให้ประชาชนพร้อมจะให้ประชาชนเนี่ยเข้าร่วม Trial Run ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วก็จะเป็นสถานีเชื่อมต่อที่สำคัญระหว่างรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลืองกับรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินซึ่งจะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่อยู่ใน ฝั่งกรุงเทพมหานครฝั่งตะวันออกแล้วก็จังหวัดสมุทรปราการนะครับสามารถที่จะเดินทางเชื่อมต่อเข้าสู่รถไฟฟ้าขนส่งมวลชนสายหลักที่วิ่งให้บริการในพื้นที่ใจกลางเมืองได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ นอกจากนี้ครับรฟม.ยังได้ตั้งเป้าหมายว่ารถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลืองจะสามารถเปิดให้บริการได้อย่างเต็มรูปแบบ จะสามารถเปิดให้บริการในเชิงพาณิชย์ได้อย่างเต็มรูปแบบภายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับเอาละครับช่วงนี้ครับช่วงเล่าลือเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของโรคไข้ปวดข้อยุงลายนะครับภัยร้ายที่มาจากยุงลายพูดคุยกับนายแพทย์อภิญญานิมิตสันติพงศ์รองผู้อำนวยการโรคติดต่อนำโดยแมลงกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับต้องมาเรียนรู้อีกแล้วโรคไข้ ไข้ปวดข้อยุงลายเป็นยังไงครับคุณหมอ
ครับไข้ปวดข้อยุงลายนะฮะคราวแล้วนี่ เอ่อเป็นไข้เลือดออกใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้อันนี้อีกโรคหนึ่งไข้ปวดข้อยุงลาย
ไม่ไม่เกี่ยวกันนะฮะไม่เหมือนกันเลย
ไข้ปวดข้อ นะฮะเอ่อต่างกันนะครับต่างกัน
ต่างกันครับ
เพราะว่าเกิดจากเชื้อคนละชนิด
อ๋อ
นะครับไข้เลือดออกนั้นเกิดจากเชื้อไวรัสแต่ว่าชื่อ ไวรัสเดงกีนะฮะ
ฮะ
ไข้ปวดข้อยุงลายเกิดจากเชื้อไวรัสเหมือนกันฮะแต่ว่าเกิดจากเชื้อไวรัสชื่อ
ครับ
ชิคุนกุนยา
ที่คุณคุณย่าอ๋อ
นะชื่อยาก ชิคุนกุนยานะครับ เอ่อบางบางทีเขาก็เรียกโรคเอ่อชิคุนกุนยาเหมือนกันคือทับไปเลย
อ๋อ ครับ
แต่ว่าแต่ว่าถ้าแปลเป็นภาษาไทยแล้วก็ จะเรียกว่าโรคไข้ปวดข้อยุงลาย
อืม
เพราะฉะนั้นฟังจากชื่อเนี่ยโรคนี้น่าจะมีปวดข้อนะฮะก็ก็มีอาการอย่างนั้นจริงๆนะฮะ แล้วก็นำโดยยุงลายอีกแล้วครับ
กับ
คือยุงลายเนี่ยต้องเรียนว่าก็นำได้หลายโรคครับ ทั้งโรคไข้เลือดออกนะฮะ
อืม
โรคไข้ปวดข้อยุงลาย แล้วก็โรคไอ้ไข้ซิก้าก็นำโดยยุงลายได้ด้วยเช่นกัน
กับ แหมน่าน่าทำวิจัยนะทำไมเขาอมโรคเหลือเกินเนี่ยคุณหมอ
อ่ายุงลายนี่
เชื้อเยอะเหลือเกิน
ว่า เชื้อเยอะนะฮะถ้าถ้าแล้วก็ เอ่อถ้าเอาลงรายละเอียดนะฮะ
ครับ
ก็มีคนวิจัยไปทำเนี่ยว่าเอ๊ยยุงนี่มันสามารถที่จะ เรียกว่านำหรือในตัวมันเนี่ยมีเชื้อไวรัสนะฮะสองชนิดขึ้นไปเลยได้ไหม
ครับ
ก็ปรากฏว่าได้ได้ด้วยนะฮะ
ได้ด้วยฮะโอ
คือ้ ซับซ้อนมากฮะเรื่องของไวรัสนี่ก็
โอ้นี่โครงสร้างยุงเลยเนี่ยอืม
นะใช่ใช่ครับเพราะฉะนั้นไอ้โรคนี้ก็นำโดยยุงลายเช่นกันนะครับ
กับ
แล้วก็ความสำคัญก็คือว่า เอ่อเมื่อยุงเนี่ยนะฮะมีเชื้อไอ้ตัวนี้ในตัวของมันเนี่ย แล้วก็ไปกัดคนเนี่ยนะครับเอ่อคนก็รับเชื้อไปนะครับแล้วก็ทำให้เกิดอาการนะฮะ
กับ
เอ่ออาการก็อย่างที่ผมเรียนนะครับแน่นอนครับไข้ปวดข้ออะไรตามชื่อนะฮะก็มีมีไข้นะฮะ
ฮะ
มีไข้แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ เอ่อจะเด่นชัดในเรื่องของอาการปวดข้อนะครับ ซึ่งเอ่อการปวดข้อเนี่ยบางทีก็อาจจะหายภายในหนึ่งถึง เอ่อสิบสองสัปดาห์นะครับ
ครับ
ก็ประมาณนานอยู่นะครับสิบสองสัปดาห์เนี่ยนะฮะ
สี่เดือน
เป็น
สามเดือน
นานใช่ครับหรือหรือบางรายนะครับ ปวดข้อเนี่ยอาจจะเป็นปีนะครับแต่ว่า
โอ้โห
หลายรายนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยปวดนานหลายเดือนนะครับ เอ่อโรคนี้ถามว่ามีรุนแรงเหมือนโรคไข้เลือดออกไหมหมายถึงว่ามีอาการช็อกไหม
ฮะ
เสียชีวิตไหมอันนี้เรียนว่าเอ่อไม่มีนะครับไม่มีผู้ป่วยที่รุนแรงถึงขั้นช็อก
ไม่มีอืม แต่มันทรมานสิครับคุณหมอฟังดูแล้ว
แต่ ใช่ครับมันมันจะเป็นในเรื่องของใช่ครับความเอ่อไม่สุขสบายนะความทุกข์ทรมานแล้วก็
ฮะ
ทำให้เรียกว่า เอ่อไม่สามารถไปทำงานได้เพราะว่าปวดข้อเนี่ยปวดมากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นก็จะเสีย
อืม
เสียทรัพยากรเสียเขาเรียกอะไรฮะ เสียประโยชน์ตรงนี้ไปนะครับใน
ฮะฮะทำงานไม่ได้อืม
ใน ทำงานไม่ได้โรคตัวนี้เพราะฉะนั้นก็ก็เป็นโรคที่สำคัญอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ถามว่าเอ่อ ถ้าจะป้องกันมันยังไงนะครับ
ครับ
อันนี้ก็หลักการต้องเรียนว่าเนื่องจากว่าไอ้ตัวพาหะเนี่ยเป็นยุงลายเช่นเดียวกับโรคไข้เลือดออกเพราะฉะนั้น การป้องกันและควบคุมเนี่ยเช่นเดียวกันกับเรื่องของโรคไข้เลือดออกนะครับ นั่นก็คือหมายถึงว่าในการมาตรการป้องกันก็ไม่ให้ถูกยุงกัด
อืม
นะฮะ แล้วก็ในเรื่องของการทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย
ครับ
นะครับ เอ่อผมอาจจะมีสถิตินิดนึงนะครับเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของโรคไข้ปวดข้อยุงลาย
เชิญเลยฮะเชิญเลยฮะ
ถ้าเทียบกับโรคไข้เลือดออกเนี่ยโรคไข้เลือดออกตอนนี้เนี่ยนะฮะ จำนวนผู้ป่วยเนี่ยสองหมื่นกว่าไปแล้ว
ครับ
แล้วก็อย่างที่เรียนครับว่าโรคไข้เลือดออกมีผู้ป่วยที่เสียชีวิตด้วยนะครับ
ใช่
แต่ว่าถ้าโรคไข้ปวดข้อยุงลายเนี่ยจะจำนวนน้อยกว่า
อืม
น้อยกว่าเยอะทีเดียวนะครับก็ตั้งแต่ต้นปีจนถึง เอ่อเดือนมิถุนายนนะฮะสิบสี่มิถุนายนเนี่ยก็ตัวเลขอยู่ที่สี่ร้อยแปดสิบห้ารายยังไม่ถึงห้าร้อยรายนะ
ครับ ครับ
เอ่อก็ จะจะตัวเลขจะน้อยกว่าเยอะนะฮะแต่ว่าความสำคัญเนี่ยก็คือว่าจำนวนผู้ป่วยเนี่ยมันกระจายอยู่ เอ่อเรียกว่าหลายจังหวัดนะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมผมผมเล่าประวัตินิดนึงก็คือโรคไข้ปวดข้อยุงลายเมื่อก่อนนะฮะเราจะเข้าใจนะครับ หรือว่าตัวเลขเนี่ยมันบ่งชี้ว่าจะเป็นทางภาคใต้ซึ่งเป็นส่วนใหญ่นะฮะอันนี้คือในอดีตหลายหลายสิบปีที่ผ่านมาแต่ปัจจุบันเนี่ย
ฮะฮะใช่ใช่ใช่
ลักษณะของ การกระจายของโรคหรือว่าผู้ป่วยที่รายงานเข้ามาเนี่ยจะไม่เป็นอย่างนั้นนะฮะ
ครับ
ปรากฏว่ามันมีพบจำนวนของผู้ป่วยโรคไข้ปวดข้อยุงลายในหลายจังหวัด
อืม
แล้วก็หนึ่งหนึ่งในนั้นก็ต้องเรียกว่าคือกรุงเทพมหานครนะครับที่ที่พบผู้ป่วยโรคไข้ปวดข้อยุงลายด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการป้องกันควบคุมเนี่ยต้องเรียกว่า ในเรื่องของ การทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายเนี่ยนะครับ ทำครั้งหนึ่งเนี่ยเรียกว่าได้ประโยชน์หลายต่อนะฮะเพราะว่านอกจากจะป้องกันในเรื่องของ
ครับ
โรคไข้เลือดออกแล้วนะครับก็ยังป้องกันในเรื่องของ ไข้ปวดข้อยุงลายรวมถึงไอ้ตัวของ
อืม
ไข้ไวรัสซิก้าได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เน้นย้ำอีกทีนะครับในเรื่องของการป้องกันเนี่ยนะครับ แหล่งเพาะพันธุ์ ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์นะครับลูกน้ำไม่ไม่ให้มีในบ้านของท่านในสถานที่สำคัญนะครับอย่างที่เคย
ครับ
นำเรียนนะครับ อยู่บ่อยๆนะครับว่าโรงเรียนนะครับตรงนี้
ดูเด็กเนี่ย
นะฮะต้องปลอดปลอดลูกน้ำยุงลายนะฮะเด็กทั้งหลายก็ป่วยได้นะครับโรคนี้
อืม
เอ่อต้องเรียนว่าใน กลุ่มอายุที่เป็นเด็กนักเรียนวัยเรียนเนี่ยก็เจอ โรคไข้ปวดข้อยุงลายได้นะครับแล้วก็สถานที่สำคัญอื่นๆเช่นโรงพยาบาลแน่นอนครับ ต้องไม่มีนะครับไอตัว แหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายเพราะว่าถ้ามีผู้ป่วยไม่ว่าจะเป็นโรคไข้เลือดออกหรือไข้ปวดข้อยุงลายอย่างที่เรียน ถ้ายุงมากัดผู้ป่วยมันสามารถนำเอาไวรัสเนี่ยนะฮะแล้วก็ไปนะฮะ แพร่นะครับโดยการไปกัดคนที่ยังไม่เป็นเนี่ยแล้วสามารถแพร่เชื้อไวรัสได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สำคัญอย่างยิ่งนะฮะในเรื่องของการป้องกันนะครับ
อืม
ในกรณีที่มีการระบาดของโรคแล้วอันนี้ก็คงจะเป็นในเรื่องของการควบคุมโรคนะครับซึ่งตรงนี้ต้องเรียนว่าทาง กรมควบคุมโรคเองครับหรือว่าหน่วยงานนะฮะที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นทางสาธารณสุขหรือว่าทางท้องถิ่นเองเนี่ยก็มีมาตรการอยู่นะครับในเรื่องของการรายงานนะ ให้ได้เร็วภายในสามชั่วโมงนะครับสามชั่วโมงต้องรายงานแล้วก็สามชั่วโมงต้องเข้าไปควบคุมโรคที่บ้านของผู้ป่วยแล้วก็หนึ่งวันภายในหนึ่งวัน จะต้องทำเรียกว่าควบคุมพาหะนะครับ vector control นะในภาษาอังกฤษเนี่ยต้อง ทำให้ทันภายในหนึ่งวันนะครับก็คือจากบ้านผู้ป่วยนะฮะรัศมีหนึ่งร้อยเมตรเนี่ยนะฮะต้อง เอ่อเรียกว่าทำลายแหล่งเพาะพันธุ์แล้วก็อาจจะมีต้องมีการใช้สารเคมีนะครับพ่นสารเคมีนะครับ หนึ่งร้อยเมตรอันนี้ก็เป็นเป็น เป็นมาตรการที่ที่วางไว้นะครับเพื่อที่จะควบคุมไม่ให้โรคนี้มี การแพร่กระจายหรือว่าการระบาดในพื้นที่ในชุมชนครับ
ครับ ครับ ทีนี้เอ่อจากสถิติเนี่ยคุณหมอครับมันมันเปลี่ยนทิศทางหมายถึงว่าแหล่งกำเนิดมันเปลี่ยนไปเยอะไหมครับคุณหมอฮะ
ครับก็ก็อย่างที่เรียนฮะเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะคิดว่า
ภาคใต้
กำเนิดจากทางภาคใต้แล้วก็อาจจะมีการมาแพร่ ในพื้นที่อื่นนะแต่ปัจจุบันเนี่ยต้องเรียนว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ยก็อย่างที่เรียนครับว่า ตัวยุงลายเนี่ยนะฮะมีอยู่ทุกพื้นที่นะฮะต้องเรียนอย่างนี้ในประเทศไทยเราเนี่ยนะฮะ แล้วก็จะเราจะสามารถลดความเสี่ยงตรงนี้ได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็ขึ้นกับชุมชนขึ้นกับความร่วมมือของของแต่ละที่เลย
ครับ
ทีนี้ถ้าถ้าที่ไหนยังมีแหล่งเพาะพันธุ์มากอยู่ นะครับยังมี ยุงนะฮะพาหะก็คือยุงลายเนี่ยมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีผู้ป่วยเข้าไปในพื้นที่เนี่ยผมต้องเรียนเลยว่าพร้อมที่จะมีการระบาดของโรค ไม่ว่าจะเป็นไข้ปวดข้อยุงลายหรือว่าไข้เลือดออกเองก็ตามในพื้นที่นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องต้องอย่างที่เน้นย้ำนะครับว่าต้องต้องช่วยกันฮะลดความเสี่ยงตรงนี้ให้ได้
ฮะวิธีการง่ายสุดคือเริ่มจากที่บ้านก่อนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้สำคัญที่สุดนะฮะจากความร่วมมือและความตระหนักของ แต่ละ ท่านนะครับประชาชนแต่ละท่านเนี่ยนะฮะบ้านแต่ละหลังคาเรือนเนี่ยอันนี้ความสำคัญเนี่ย มีความสำคัญมากนะครับ ต้องต้องอย่าลืมว่าคือ โรคโรคติดเชื้อเนี่ยนะฮะณปัจจุบันผมเข้าใจว่าเราอาจจะกังวลในส่วนของโควิด สิบเก้า นะฮะ
ครับ
โควิด สิบเก้า เนี่ยต้องเรียนว่าเราตระหนักมากเลยนะครับในการ ป้องกันตัวเองนะครับเรายังใส่แมสนะครับป้องกันตัวเองล้างมือนะครับอันนี้ทำได้ดีมากเลยนะครับแต่ว่าต้องไม่ลืมนะครับว่าบ้านเราเนี่ยยังมีโรคติดเชื้ออื่นๆด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งบ้านเราเนี่ยเป็นเขตเพราะว่าเขตร้อนนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ยุงพาหะอะไรเนี่ยยังมีตลอดเสมอ
อืม
เพราะในเรื่องของไข้ปวดข้อยุงลายนะครับในเรื่องของไข้เลือดออกเนี่ยต้องเรียนว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะในช่วงนี้นะครับซึ่งเข้าสู่ฤดูฝนแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็แหล่งขังน้ำเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นโอกาสเสี่ยงต่อการระบาดของโรคเนี่ยเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นต้องทำลายไม่ให้มีนะ แหล่งเพาะพันธุ์ของลูกน้ำยุงลายในพื้นที่ในในบ้านเรือน ในพื้นที่ที่ท่านอยู่อาศัยรวมทั้งสถานที่อื่นๆที่อยู่ในชุมชนของท่าน
ครับ ครับคุณหมอทีนี้เนื่องจากว่าเอ่อเวลาที่เชื้อมาเข้าสู่ร่างกายบางทีเราไม่รู้ว่ายุงกัดเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะเด็กๆทั้งหลายเนี่ย
ครับ
เวลามันเข้าสู่ร่างกายปุ๊บเนี่ยแล้วมันจะมีอาการคล้ายๆกันใช่ไหมฮะคือมันจะมีอาการเป็นไข้ก่อน
ใช่ครับ
ก็เหมือนกับไวรัสทั่วไปเงี้ยฮะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับเอ่ออาการเริ่มอาการที่เด่นชัดเลยคือเรื่องของไข้นะ
โอ้ ครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยนะผมต้องเรียนว่า จึงมีการสื่อสารออกไปนะครับว่าช่วงนี้ถ้ามีไข้นะครับ เอ่อไข้มากกว่าสองวันนะครับ
สองวันอืม
เราเราเราตัดกันที่สองวันเลยนะฮะ เอ่อคือคืออย่าพูดง่ายๆอย่ารอนานอย่ารอนาน
อย่าต่อ
คือถ้าท่านเป็นไข้วันหนึ่งนะฮะกินยาลดไข้และไข้ลงอาจจะเป็นแค่หวัดธรรมดานะครับ
อ๋อนะโอเคใช่ไหมฮะ
สาเหตุอื่นนะแต่ว่าถ้าไข้สองวันกินยาลดไข้ไข้ก็ไม่ค่อยลง
ครับ
นะฮะ อันนี้เนี่ยนะฮะ ต้องพบแพทย์ครับเพราะว่าการวินิจฉัยเนี่ยจะเริ่มจากอาการนะครับแล้วก็การซักประวัติอย่างละเอียด
อืม ครับ
รวมถึงการส่งตรวจเจาะเลือดนะครับเพื่อหาเอ่อเขาเรียกว่าข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะไม่ว่าจะเป็นจำนวนเม็ดเลือดขาวจำนวนเกล็ดเลือดต่างๆเหล่านี้นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยต้อง พบแพทย์แล้วก็ต้องได้รับการวินิจฉัยเพราะฉะนั้นอย่าอย่าเขาเรียกว่า
ครับ
self treatment นะฮะคือรักษาตัวเองนาน
อืม
รักษาตัวเองนานเนี่ยทำให้การวินิจฉัยมันถูกมันล่าช้าออกไปนะครับมัน
อ๋อ
และซึ่งไม่เป็นผลดีนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็น สรุปสุดท้ายถ้าวินิจฉัยออกมาเป็นโรคไข้เลือดออกก็ต้อง
ครับ
ได้รับการวินิจฉัยอย่างเร็ว และรักษาอย่างรวดเร็วเหมือนกัน
ฮะ
หรือถ้าเป็นไข้ปวดข้อยุงลายนะฮะก็ต้องได้รับการวินิจฉัยอย่างรวดเร็วเช่นกันเพราะฉะนั้น
อืม
หรืออาจจะเป็นโรคอื่นๆด้วยนะฮะ
ครับ
ซึ่ง present ในเรื่องของไข้เพราะฉะนั้น ตรงนี้ต้องเรียนว่าไข้มากกว่าสองวันพบแพทย์นะ
อืม
ทิ้ง message แบบนี้เลยนะเพื่อเพื่อ
อย่างนั้นดีกว่า
เพื่อจะเป็นเป็นในทางปฏิบัติครับผม
ครับ
แล้วก็จะได้รับการ วินิจฉัยรักษาที่ถูกต้องครับ
ครับได้ครับอ่ะเอาละครับยังไงก็สองวันนะคุณหมอเอาขอแค่นั้นพอสองวันไปพบแพทย์เลยนะฮะ
ขอแค่นั้นเลยนะฮะจำแบบว่า
อย่าต่ออย่าต่อ
เพราะว่าเป็นไม่ไม่ต่อฮะเพราะว่ามีต้องผมต้องเรียนอย่างนี้จากสถิติที่เราเก็บมาหรือว่าข้อมูลที่เก็บมา
ครับ
มี หลายรายนะครับซึ่งกว่าจะไปพบแพทย์เพื่อการวินิจฉัยรักษาเนี่ยค่อนข้างนานเกินไปสี่วันถึงจะไปนะฮะตัว
อืม อ๋อครับ
ตัวเวลาซึ่งซึ่งนานเกินไป
ได้ครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนคุณหมอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณมากครับคุณหมอครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ
นายแพทย์อภิญญานิรมิตสันติพงศ์นะครับรองผู้อำนวยการโรคติดต่อนำโดยแมลงกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็นี่แหละครับเรื่องของโรค ไข้ปวดข้อยุงลายนะครับเกิดจากยุงลายทำให้เกิดอาการปวดข้อขึ้นมาเพราะฉะนั้นสองวันพอนะครับถ้ามีอาการไข้แล้วกินยาแล้วไม่ลดลงเนี่ยควรจะไปพบแพทย์เลยดีกว่านะครับ เอาละครับผมไปเฉลยคำถามวันนี้ถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อธุรกิจรายย่อยของธนาคารออมสินนะครับสามารถที่จะนำไปใช้ในการเสริมสภาพคล่องให้ธุรกิจเจริญเติบโตได้อย่างแข็งแรงเนี่ยนะครับ วงเงินสินเชื่อคือหนึ่งล้านบาทมีช่วงระยะเวลาปลอดชำระเงินต้นนานหกเดือนคำถามคือมีระยะเวลาการชำระคืนนานเท่าไหร่คำตอบคือสิบปีครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้นะครับกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมวันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ
บ้าน